สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นนะจ้าหลังเลิกงานจ้าวันนี้ กินเมนูง่ายๆจ้าเพราะดึกแล้วเราก็จะไม่ทำอะไรมากมายเนาะนอกจาก ปั่นชาไทยไข่มุกจ้าแล้วก็ ไข่เจียวราดซอสนะจ้าข้าวสวยแค่นี้ กินแบบรีบกินรีบนอนพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ก็ไปทำงานนะจ๊ะทุกคน อร่อยแบบเบาๆแล้วทักทาย ยามเย็นด้วยนะจ๊ะวันนี้ เราทำวิดีโอยาว stream ก็จะ มีรายได้ ข้างล่างโฆษณาเข้าเลยนะจ๊ะ นั่นแหละรายได้ของเรา คือ stream อ่ะ เขาจะได้รายได้มากกว่า reel นะจ๊ะทุกคน ยอดวิวไม่เยอะแต่รายได้เขาได้เยอะกว่า reel นะจ๊ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบ เน้น stream กันเนาะ พูดไปก็อธิบายไปเนาะกินด้วยอธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วย คือเราเน้น stream มาวิดีโอยาวนะ โฆษณาเข้าเยอะแล้วก็ยิ่ง ยิ่งทำ วิดีโอยิ่งยาวโฆษณาก็ยิ่งเข้า สองสาม ตัวนะจ๊ะทุกคน ขึ้นอยู่กับความขยันเนาะ คนขยันก็จะได้เงินเยอะกว่าคนขี้เกียจนะจ๊ะ พูดง่ายๆเลยเนาะ กำลังอร่อยกับข้าวเลย ข้าวสวยแล้วก็ ไข่เจียวราดซอส เป็นเมนูโปรดง่ายๆนะถ้า ไอ พวกวัตถุดิบที่ทำกับข้าวเราไม่มีเพราะไม่ได้ไปตลาดนะทุกคน แต่น้ำปั่นเราปั่นได้ตลอด ไม่ต้องไปตลาด น้ำปั่นเรามีวัตถุดิบ น้ำปั่นตลอดน้ำแข็งเราก็ทำกินเอง ชาเชิงเราก็ชงเองหมดจ้ะ อร่อย วิดีโอยาวรายได้ดี ปังๆกันทุกคนนะทุกคนเจ๊น้องครีเอเตอร์ ตอนนี้ช่องเรายังไม่โตใช่ไหม ถ้าช่องเราโตประมาณมีคนติดตามเป็นแสนน่ะ นั่นแหละจะเห็นรายได้ที่แท้จริง ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยว เหรียญสะสมทีละเล็กทีละน้อยไปนะจ๊ะ มันได้ทุกวิดีโอนะวิดีโอยาวที่เราลง พอลงเสร็จปั๊บ เราก็จะไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนจ้า ไปคอมเมนต์ไปกดไลค์ให้เพื่อนเงี้ย เพื่อเปิดการมองเห็นช่องเรานะจ๊ะทุกคนทำเลยจ้า พอลงเสร็จแล้วเราก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ไปคอมเมนต์ไปกดไลค์อะไรแบบเนี้ย เพื่อให้ช่องเราแบบ เปิดการเปิดค่าการมองเห็นได้ง่ายขึ้นเนาะ ยิ่งค่าการมองเห็นการเข้าถึงเยอะๆ พอเราโพสอะไรไปก็มีคนมาดูมาคอมเมนต์ มาไลค์อะไรแบบนี้แบบ รวดเร็วได้เยอะ ได้ได้ยอดวิวเยอะด้วยอย่างเงี้ย วันนี้ฝนไม่ตกเลย อากาศก็จะไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่ อากาศไม่ร้อน อากาศพอดีอยู่ ลมธรรมชาตินะอยู่ห้องเราแบบเปิด เปิดห้องรับลมเปิด เปิดห้องรับลมไปหลังห้องได้เลย ดื่มชากันจ้าสดชื่นตาม ยามเย็นเนาะ แต่ก่อนไม่ได้ทำกินเองนะโอ้โห เปลืองมาก เปลืองเพราะน้ำปั่นนี่แหละ ซื้อแต่ละทีแก้วละห้าสิบสี่สิบ บางร้านเจ็ดสิบก็มี มาส่งไลน์แมนนะจ๊ะทุกคน คือแบบ เปลืองเงินมาก สั่งแต่ละทีก็ค่ากับข้าวเจ็ดสิบ ข้าวอีกยี่สิบ น้ำปั่นอีกห้าหกสิบ โอ้โห ค่าส่งอีก สี่สิบ คือแบบ คาบเดียวอ่ะ สามร้อย คิดดูถ้า สองคาบจะเท่าไหร่หกเจ็ดร้อยอ่ะวันหยุดอ่ะ ไม่ไหวเลยต้องทำกินเองดีกว่า เรามีฝีมือชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กแล้ว เราก็ แค่เราไม่ได้ซื้ออุปกรณ์มาแต่ก่อนเนาะ พอเรามีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรเงี้ยซื้อมาไว้หมดทุกอย่างทำได้ทุกเมนูจ้า ไม่ว่าจะเป็นขนม อาหาร ส้มตรงส้มตำข้าวปงข้าวผัด ต้มยำอะไรเงี้ย ลาบก้อยอาหารสงอีสานเนี้ยได้หมดจ้า นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเบเกอรี่อะไรเงี้ย พวกขนมปัง พวกเค้ก พวกขนม กินเล่นอะไรเงี้ย พวกของของหวาน ทรงทรงซาลาเปาอะไร โตคงโตเกียว สกองสาคู กุยช่องกุยช่าย ได้หมดจ้าได้หมด ยากๆนะชอบทำง่ายๆนี่แบบไม่ค่อยได้ทำเนาะ ง่ายๆก็จะทำแต่ก็ไม่ได้โพสอะไรให้พี่น้องดูเนาะ ถ้าทำอะไรแบบยากๆ หลายขั้นตอนเนี่ยเราก็จะลงเฟซลง YouTube เพื่อให้ความรู้แก่ทุกคนนะจ๊ะได้นำสูตรไปทำกันต่อเนาะ ชื่นใจ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ ใครที่รับชมจนจบขอบคุณมากจ้า พบกันใหม่วันใหม่จ้า